บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้ตัวแทนธีรศิลป์แดงดาและพี่น้องตระกูลฟานดี้คว้าดาวยิงซามูไรเสริมทัพ บีจี ปทุมยูไนเต็ดจบอันดับ 3 ในศึกไทยลีกเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแล้วก็ในช่วงปิดฤดูกาลได้มีการปล่อย 3 ดาวยิงอย่างธีรศิลป์แดงดาดาวยิงตัวเก๋าวัย 37 ปีออกจากทีมหลังจากหมดสัญญาแล้วก็มีการปล่อย 2 พี่น้องตระกูลฟานดี้อย่างอิกซานฟานดี้ที่ย้ายไปอยู่กับราชบุรีรวมไปถึงอิลฮานฟานดี้ที่ย้ายไปอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดล่าสุด บีจี ปทุมยูไนเต็ดก็ได้กองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพนั่นก็คือโทโมยูกิโดอิดาวยิงเลือดสมุไรวัย 27 ปีซึ่งย้ายมาจากสโมสรเกลังอินเตอร์เนชั่นแนล FC ซึ่งเป็นทีมใน S League หรือว่าสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกเข้ามาเสริมทัพซึ่งทางโดอิก็เปิดเผยว่าดีใจมากๆที่ได้ย้ายมาเป็นส่วนหนึ่งของ BG แล้วก็ตั้งตารอที่จะสวมชุด BG ลงแข่งขันแล้วก็ยิงประตูให้กับทีมในซีซั่นหน้าตัวเขาเองเนี่ยรู้ว่าฟุตบอลไทยเนี่ยเป็นฟุตบอลที่มีความเข้มข้นและเป็นการแข่งขันที่ดีที่สุดในย่านอาเซียนในฐานะกองหน้าเขาพยายามที่ทำประตูและพาทีมคว้าชัยชนะได้ทุกนัดซึ่งทางโดอินะครับมีผลงานที่ยอดเยี่ยมหลังจากที่ทำไป 50 ประตูจากการลงเล่น 35 นัดทุกรายการให้กับเกลังอินเตอร์เนชั่นแนล FC เมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับส่วนจะปังแล้วก็ยิงประตูให้ BG ได้มากขนาดไหนก็รอติดตามชมในซีซั่นหน้ากันได้เลยครับ